พู้นน่ะ โอ้ อยู่เทิงต้นอันหมากลำไย ตาล่าอิ่มผล เพิ่นสิพาแหย่ไข่มดแดงเด้อมื้อนี้ เบิ่งว่าสิได้บ่ ฮังบักใหญ่หนึ่งว่าซั่น เพิ่นเห็นไว้แล้ว อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเพิ่นครับ พู้นน่ะ โอ้ แต่ว่าใช้ไม้ยาวเลยพี่น้องเอ้ย ครับ อันนี้ครับ อยู่เทิงยอดต้นหมากลำไย อยู่สวนพ่อตาบัวผันครับ ผู้แหย่กะตะลาฟังเสียง นี่ทั่วสิยกไม้ขึ้นไปได้ หากินยากเด้อพี่น้อง อาหารชั้นสูงว่าซั่น ไข่มดแดง อยู่ต่ำๆบ่ค่อยมี สิอยู่สูงว่าซั่นนะ พี่น้องเอ้ย ตะลาเพิ่นแหย่ไข่มดแดงอยู่เทิงต้นบักม่วงว่าซั่น บักม่วงกะดกดกพู้นน่ะพี่น้อง ครับ ไข่มดแดง อาหารชั้นสูง หากินยาก เอาไปขายตลาดก็แพง ครับ นี่ก็คือกะต่าที่ไว้แหย่ไข่มดแดงเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ สูงส่ำใดก็ซ่างก็ใช้ไม้นะครับ เป็นไม้ไผ่มัดไป โอ้ พู้นน่ะพี่น้องมาเบิ่ง เทิงไข่มดแดง เทิงแม่มดแดง แม่เป้ง
โอ้ ไข่เขาเอิ้น ปนกัน มันเป็นแม่เป้งแล้วก็มี
เป็นแม่เป้งแล้ว เพราะว่ามันโดนแล้วพี่น้อง
เอาปั๊มเอากล้วยแม่นั่นสุกแล้วนะ
เพิ่นว่ามันเสียนี่ว่าซั่น ป๊าด พู้นนะครับ วีระไลฟ์สไตล์พาพี่น้องมาเบิ่ง นี่คือภูมิปัญญานะครับ การแหย่ไข่มดแดง เบิ่งดูมดแดง อันนี้เฮาบ่ได้นี่ฆ่าเด้พี่น้อง มดแดงพวกนี้ก็สิไปเฮ็ดฮังใหม่ ออกไข่มาให้พี่น้องได้กินอีก พู้นน่ะ เบิ่งดูพี่น้อง ครับ ครับ มื้อนี้วีระไลฟ์สไตล์พามาเบิ่งตาล่าอิ่มผล ซึ่งเพิ่นมีความเชี่ยวชาญทางด้านการแหย่ไข่มดแดงครับผม อยู่อำเภอชุมแพเฮานี่ละ จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ได้มาแล้วก็เอาใบตองเฮานี่ล่ะมาใส่ ครับ มีหลายวิธี บางเพิ่นก็เอาใส่ถังน้ำ แต่ว่านี่เอามาใส่ใบตองให้แม่มันได้ออกไป กระจายออกไป เพื่อจะไปเฮ็ดฮังใหม่ครับ นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อันนี้ฮังเดียวเด้นี่ มีอีกฮังหนึ่งว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นเห็นไว้แล้วว่าซั่น พาพี่น้องไปเบิ่ง ลาวสิพาไปเฮ็ด ไปแหย่อีกฮังหนึ่งครับ ซึ่งยาพ่อล่าอิ่มผลเพิ่นครับ เมื่อกี้อยู่ต้นบักลำไย บัดนี้อยู่เทิงต้นบักม่วงว่าซั่น พุ้นน่ะ ฮังบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ครับ เป็นอาหารชั้นสูง ฮังมันแห้งแล้วเพิ่นว่า โอ้ ย้านบ่มีอยู่ว่าซั่น ฮังนี่มันแห้งแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เทิงต้นบักม่วง ยอดบักม่วง
ง่ายไปแล้ว เดี๋ยวหาแล้ว
ครับ อันนี้คือต้นบักม่วงเด้อพี่น้องเอ้ย ฮังนี่สิอยู่เทิงต้นบักม่วง ฮังนี่มันแห้งแล้วว่าซั่น มันย้ายไปอยู่ฮังใหม่ เดี๋ยวเพิ่นสินำหาว่าฮังใหม่มันสิอยู่หม่องใด ครับ บัดได้มาแล้วก็เอาน้ำใส่ถังมา เพื่อสิให้แม่มดแดงออกจากถัง เฮาเอาไว้แต่ไข่ แม่มันก็สิไปเฮ็ดฮังใหม่ครับ ครับ นี่ก็คือไข่มดแดงที่เอาแช่น้ำเรียบร้อยแล้วครับ มาเก็บไว้ครับ นี่นะ พร้อมที่เฮ็ดเป็นอาหารได้ทันที